สวัสดีครับผมวันนี้มาทำเมนูหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วครับ หมูสามชั้นเลือกเป็นหั่นชิ้นหรือว่าเป็นบั้งก็ได้นะครับแต่พ่อครัวเลือกเป็นบั้งครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่กระเทียมที่โขลกลงไปครับ คั่วให้หอมครับ หอมได้ที่แล้วใส่หมูสามชั้นลงไปครับ เอาหนังให้โดนกระทะก่อนนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ใส่เยอะหน่อยนะครับกว่าหมูจะสุก เรามาปรุงรสกันครับ รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ ซอสหอยครับ ซอสปรุงรสครับผม ซีอิ๊วหวานครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ รอให้หมูสุกครับ เปื่อยนุ่มด้วยครับ สุกได้ที่แล้วครับตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วครับ หอมอร่อยอร่อยครับผม